เช็คทดสอบสวัสดีครับ ตอนนี้ขึ้น MRT จากบางซื่อนะครับ เลือกสถานีนะครับ ผมใช้แบงค์ยี่สิบสองใบกับเหรียญห้าหนึ่งใบนะครับจะหยอด ที่กดสีน้ำเงินครับถ้าถ้ามันไม่ขึ้นแต่ที่จริงมันขึ้นแล้วครับ พี่น้อง ขยายได้นะครับ ขยายใช้นิ้วขยายเหมือนโทรศัพท์ แต่ผมไม่ได้ขยายเลยหาดูนี่ครับสีลมกดไปครับ ค่ารถสี่สิบสองบาทนะครับ แบงค์ยี่สิบสองใบตอนแยกแบงค์เข้าไปลืมถ่ายครับ พี่น้องเอ้ยพูดไทยผสมอีสานนะครับ ยี่สิบสองใบ แล้วก็เป็นสี่สิบ สี่สิบสองก็ใส่อีกเหรียญห้าเหรียญหนึ่งครับ ก็มันจะทอนมาให้สามบาทนะครับ นะครับทอนให้เหรียญโดยสารมาก่อนครับสีดำๆนะ ผมข่อยเอื้นเหรียญช็อกโกแลตก็ได้สำหรับข่อยด้วยครับ <coughs> เหรียญช็อกโกแลตผมเรียก ผมเรียกส่วนตัวนะ มันสีมันจะช็อกโกแลตครับ เอาเงินทอนกับเหรียญนะครับนะ ก็ไปรอตอนเข้าไปไม่ได้ถ่ายนะครับ เอาเหรียญไปแปะที่หน้า มันจะมีที่รับเหรียญถามเขาก็ได้ถ้าไม่รู้ครับ ถ้ามือใหม่นะ เมื่อก่อนใหม่ๆผมก็ บ่เป็นเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเที่ยว เอ็ม บี MRT สาย หลังจากฉีดวัคซีนเสร็จครับกลับครับ ทีนี้ก็กลับรถไฟฟ้า MRT ครับใต้ดินพี่น้อง ผมจะไปลงย่านสะพานตากสินนะแต่ไม่แต่ไม่ได้ต่อครับผมจะลงสีลมครับเพราะเพราะ เส้นนี้ผ่านแค่สีลม แล้วก็ไปหัวลำโพงครับวนกลับไปหัวลำโพง ผมจะนั่งรถเมล์ต่อนะครับ ที่จริงขึ้น BTS ไปก็ได้แต่ผมไอ้รถเมล์ผมจะไปแถววัดสุทธิวัด ถนนจันทร์นะครับ นี่วันนี้เป็นการทำคลิปรอระหว่างที่รอรถเมล์ก็ เป็นมือใหม่เป่าอีสานนะครับพูดอาจจะมุมกล้องอาจจะยังไม่ดีนะครับ ก็กราบขออภัยนะครับ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย take one take two เสียงค่อยไหม test ทดสอบ บันทึกเสียงใหม่นะครับเพราะเราต้องมาลด ลดต้นฉบับลงนิดนึงเวลาเราพูด จะได้ยินครับต้องต้องเห็นยินเสียงกดต้นฉบับคลอไปด้วย เสียงต้นฉบับคือเสียงที่ ในสถานีแหละครับ เพราะผมไม่ได้ใส่ดนตรี กลัวติดลิขสิทธิ์ครับที่จริงมีดนตรีฟรีก็มีนะครับหลายท่านมาแล้วครับรถ รถไฟ MRT ผมจะเรียกรถเมล์อยู่เลยนะติดปากครับ ก็ขึ้นไปนะครับให้คนลงก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไป จากบางซื่อไปก็เป็นกำแพงเพชรครับ
ด้านขวา Next station กำแพงเพชร
ดีครับ
Train doors open on the right.
กำแพงเพชรนี่ไม่ใช่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเป็นถนนกำแพงเพชร พี่น้องเอ้ย
แพงเพชร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ กำแพงเพชร Station Please mind the gap between train and platform.
เทสทดสอบ ทำไมผมต้องเทสสอบ ตรงรถไฟก็มีที่สำหรับ ผู้พิการนะครับนะครับรถเข็น
สถานีต่อไป
ล็อกเข็มขัดนิรภัย
สถานีสวนจตุจักรประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
แต่ส่วนมาก
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทาง
ยังผมไปยังไม่เห็นผมก็เลย
สีเขียวเข้ม
มายืน ยืนได้นะครับ
ได้ที่สถานีนี้ Next station ระวังขณะก้าวออกจากรถ
ยืนแต่ถ้าเราเห็นมาเราต้องหลบออกนะครับ
จตุจักร Park Station
ถึงสวนจตุจักร
Please mind the gap between train สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวเข้ม
ที่จริงเปลี่ยนสถานีนี้ขึ้นไป ที่สะพานตากสินได้นะครับ
ได้ที่สถานีนี้
ขึ้นไปหมอชิด
Next station พหลโยธิน
ผมเคยทำคลิปไว้อยู่
Train doors open on the right.
แต่ทีนี้ผมจะนั่งยาวไปเลยครับนั่ง
Passengers
ไปสีลมเลย
โปรดทราบ
เป็นการผู้เฒ่าเที่ยวเด้อครับ
ถ่ายรูปเฉยๆถ่ายตรงนี้ นั่งเถอะ
เวลาเรา ถือกล้องเนี่ยเนี่ยบางคนก็ ไม่อยากเอารูปเขาลงก็เราก็ต้องบอกว่าแค่ถ่ายรูปตรงบางเราต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะเดินรถอ้อมนะครับ ที่จริงถ้าไปตรงเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงนะครับแต่นี้มันอ้อมมันด้านสุทธิสารห้วยขวางไป เห็นไฟกระพริบไหมครับ ออกจากสีลมก็เป็นจุดตัวบางซื่อก็จุดแดงๆนะครับ ไปรัชดาภิเษกนะครับพระราม เก้านะครับ บางสถานีผมไม่ได้ถ่ายนะครับถ้าคนขึ้นเยอะ
ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
ผมก็จะตัด
Next station
ไม่ถ่ายนะสุทธิสารแล้วครับ
Train doors open on the right.
สังเกตไหมเขาจะเตือนว่า โปรดสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้านะครับถ้ารถแน่นนะครับ กลัวนักล้วงกระเป๋าครับแต่ยังไม่มีข่าวนะครับแต่ต้องระวังไว้ก่อน
ประตูรถจะเปิดทางด้าน
คลิปผมอาจจะโยกเยกหน่อยเด้อครับห้วยขวางครับห้วยห้วยขวางถ้าถ้าภาษาลาวบ้านผมก็ห้วยขวาง
Open on the right.
ขวางขวางครับ มีขวาง ห้วยถ้าภาษา เอฟสสปปลาวหรือลาวเขาเอิ้นว่า
เพื่อป้องกันการ สถานีห้วยขวาง
ขัว
ห้วยขวาง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ขัวขวาง
ห้วยขวาง Station
ขัวก็คือห้วยนะครับ
ศูนย์วัฒนธรรม ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
Next station Thailand Cultural Center Train
ไปนู่นเลยครับมันอ้อมไปนะ แต่ก็ดีตรงที่มันไม่ติดไฟแดงนี่แหละ มันเลยไปถึงเร็ว แต่ถ้านั่งรถเมล์เนี่ยแบบ หลายชั่วโมงนะ ดูหน่อยบรรยากาศหน่อย
สถานีลุมพินี
มีฝรั่งขึ้นเลย
ลุมพินี
สวนลุมพินีแล้วครับจะถึงแล้วเด้อพี่น้อง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ผมจะลงสีลมนะ
จะเปิดทางด้านขวา
สีลมถึงแล้วครับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
ที่จริงมันหลายสถานีผ่านนะผมบาง
สายสีเขียวอ่อน ได้ที่สถานีนี้
บางช่วงผมไม่ได้ถ่ายนะครับ
Next station สีลม Train doors open on the right.
ถ่าย คลิปนะไม่ใช่ถ่ายนู่นเด้อ
Passengers can connect to
<laughs> คลิป ผมจะมี
Light Green Line
ทั้งทะเล่นทั้ง ตลกทั้งอะไรทั้งจริงจังด้วยนะครับอย่าไปถือสาเด้อครับ
at this station.
ถ้าไปอีกก็ไปสีลมก็สามย่านนะครับหัวลำโพงนู่นหรือไปนู่นไปวัดมังกรได้นะครับขึ้นจากบางซื่อไปเด้อได้เลยครับ ไปนู่นแหละ ข้ามลอดแม่น้ำเจ้าพระยาไปนู่นครับ
สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม Station Please mind the gap between train and platform.
เดินออกแล้วครับ เดินตามครับถ้าท่านไม่รู้ว่าไปประตูไหนผมจะถ่ายแต่ด้านพื้นนะครับเด้อพี่น้องผม ถ้าด้านประตูออกทางเข้าจะมีคลิปท่านอื่นทำแล้วนะครับ มุมกล้องผมจะแปลกๆนะ ดูพื้นกระเบื้องไปก่อนครับ เดินไปก็ไปคืนเหรียญนะครับเหรียญ เหรียญช็อกโกแลตผมเรียกเหรียญช็อกโกแลตเด้อส่วนตัวผม แต่มันแข็งนะไม่ใช่ช็อกโกแลตจริงนะ เหรียญน้ำ ออกเหมือนช็อกโกแลตนี่ หยอดตรงรูนี่ครับเหยียลงไป ประตูตรงนี้ก็แงบงับออกนะ ขึ้นลิฟต์ครับโอ้ยย่านนิบลิฟต์เด้สมัยก่อนว่าพื้นตัวเองนะครับไม่กล้าขึ้นลิฟต์แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ลิฟต์ครับบันไดเลื่อนผมพูดผิดอยู่เรื่อยครับบันไดเลื่อนแบบนี้นะครับ ถ้าลิฟต์ก็อีกเข้าไปในช่องประตูลิฟต์ ตัวนี้บันไดเลื่อนนะครับผมพูดหลายคลิปผิดอยู่นะครับขออภัยด้วย บันไดเลื่อนครับไฟฟ้าครับ มาดูตรงนี้ถ้า ขึ้นไปตรงลิฟต์ก็ขึ้นไป บี ที เอส ได้นะครับแต่ผมจะลงมาด้านนี้ตามเขาเนี่ย ลงอาศัยเดินชอบเดินเดินข้างบนก็ได้นะครับถ้าเราไปต่อ บี ที เอส นะ ถ้าลงด้านล่างเนี่ยก็ไปต่อไปขึ้นได้ครับไปขึ้นรถเมล์ได้ครับ ให้เห็นมุมกล้องผมไม่ตัดคลิปเท่าไหร่นะ ให้เห็นเลยนะ ตอนนี้ก็ มีขายของประปรายแบบ ว่า วันช่วงที่ไม่ใช่อะไรนะถ้าไม่โควิดก็คงเยอะกว่านี้นะครับ ผมเดินในวันที่หกนะครับเนี่ย เดินทางในวันที่หกกกพกุมภาสองห้าหกห้าครับ มาถึง แยกศาลาแดงหรือสีลมนั่นแหละครับ คลิปนี้เป็นการแบบถ่ายแบบบ้านๆจากทอออดด้วยครับทอออดเมืองศรีก็ได้ครับหรือออดไทยบ้านครับทอออดเมืองศรี อยู่ศรีสะเกษกันเองครับ แต่มาอยู่ไทยโดนหรือเบาบ่คือไป บ้านใกล้ๆกันเกี่ยวกับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยครับซ่องดูนี่แหละถัดไปแถวอำเภอใกล้ๆนั่นแหละครับ แต่หากบ่แม่นบ้านเดียวกันได้ครับแต่อำเภอใกล้ๆกัน ถนนศาลาแดงครับนี่ บี ที เอส ศาลาแดงครับก็เดินไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแบบถ่ายให้เห็นแบบว่า คนไหนจะขึ้นให้เดินไปเห็นมุมกล้อง แบบอีกแบบแบบแปลกๆบ้านแปลกเมืองเขาเด้อครับ อาจจะมีเหมือนกันอยู่ครับ ภาพผมอาจจะไม่ชัดแจ๋วนะครับกล้องราคาถูกหรือมัวหรืออะไรกระตุกหรือสั่นก็กราบขออภัยนะครับ โอ้ยพ่อใหญ่ไปใส่นอพ่อใหญ่ นี่ครับสายหนึ่งห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดห้าศูนย์สี่ห้าสี่หนึ่งห้าสี่เจ็ด คลิปต่อไปก็ผมมีครับก็กราบสวัสดีครับผม